โอ้มาทันแวบๆ ปู่กำลังทำ211
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาเลขที่211กรุงเทพไป
4151อัลสตอมวันนี้ทำ211
เรียบร้อยแล้วกรุณาลงจากรถค่ะ ขบวนรถได้ลงทางหน้าที่ เคลื่อนออกจากสถานีด้วยตามลำดับ สองเที่ยวขบวนอยู่ในชานชาลาที่7พร้อมค่ะ Attention please passenger traveling by
วันนี้ของจริงไม่มีการสับขาหลอก 4151 อัลสตอม เมื่อวานโดนพี่ชี้สับขาหลอกโหไม่ได้รอถ่ายเลย211เกิดอะไรขึ้นวันนี้ ปู่4016พ่วงทีเดียว3ขบวนเลย ว้าวมาก ส่วน211พ่วงริ้วเรียบร้อย ตอนนี้กำลังเติมน้ำขบวน211ค่ะ กรุงเทพตะพานหินขบวนนี้จะออกจากกรุงเทพเที่ยง55นาทีผ่านบางซื่อ ผ่านนครสวรรค์ ปลายทางตะพานหิน วันนี้ขบวนสินค้าที่986เข้าชานชาลาที่10โอ้เมื่อวานนี้ก็ถ่ายได้วันนี้อีกวัน เข้ามาช่วงเวลาที่เราพักเบรกพอดีเลย ส่วนที่ตามหลังแวบๆเป็นรถดีเซลรางก็จะเป็น279ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก4405อัลสตอม ที่ลงขบวนรถมาเป็นพี่เจ้าหน้าที่นะคะทุกคน พี่ๆสับเปลี่ยนที่นี่ก็ มีความชำนาญมากแต่ละคน แล้วก็ใจดีด้วย วันนี้ปิดท้ายด้วย 1122 บพห ชานชาลาที่ 7 ชานชาลาที่ 10 ตอนนี้ก็มีขบวน 211 แล้วก็ 986 เดี๋ยว 279 จะเข้ามา แล้วปู่ก็จะเข้ามาพ่วง 986 ด้วย
โปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาเลขที่ 279 กรุงเทพไปทางบ้านคลองลึกกำลังถอยเข้าเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 8 เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดถอยออกให้พ้นเส้นขาวขอบชานชาลาที่ 8 ขอบคุณค่ะ โปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับ Please board the train at platform number 8.
ปู่เข้าพ่วงริ้ว 986
Thank you. โปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาเลขที่ 279 กรุงเทพ 279 for Bangkok พญาไทพระ Destination บ้านคลองลึก Please board the train at platform number 8. Thank you. โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาเลขที่ 211 กรุงเทพปลายทางสะพานกรุงเทพกำหนดเวลา 12:55 น.เตรียมตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณาลงจากรางของท่านที่ขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 7 Attention please passenger 211 for Bangkok to บางซื่อ ดอนเมือง รังสิต บางปะอิน อยุธยา บ้านภาชีจังชั่น ท่าเรือ ลพบุรี บ้านหมี่ บ้านตาคลี หนองโพ นครสวรรค์ ปากน้ำโพ ชุมแสง บางระมาด นครปฐม Destination สะพานหิน Please board the train at platform number 7. Thank you. โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่เดินทางไปกับขบวนรถไฟมาถ่ายรูปภายในบริเวณของสถานีและทำการสับเปลี่ยนขบวนรถ
โอ้ยนานๆจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ชานชาลาที่ 7 8 แล้วก็ 10มีขบวนรถไฟจอดอยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง
ท่านอาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่เดินทางไปกับขบวนรถไฟ มาถ่ายรูปภายในบริเวณของสถานีไว้เป็นที่ระลึก ขอความกรุณาอย่าลงไปในรางรถไฟ
โดยว่ากล้องเราเล็ก
เนื่องจากจะมีขบวนรถเข้าออกตลอดเวลาและทำการสับเปลี่ยนขบวนรถ
ก็เลยได้ภาพมาแบบนี้
ท่านอาจได้รับอันตราย 219ขอบคุณค่ะ
ได้แค่นี้จริงๆ 986 นั้นเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ลงของเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณปู่ 4016 ล้างออกจากชานชาลาที่ 10 อย่างเร็ว เพราะว่า 211 ก็ใกล้จะได้เวลาออกแล้ว น้าเร่งตามปู่เลย ทำไมเสียงน้าเป็นอย่างนั้น น้าเปิดวีแล้วค่ะ อัลสตอม 4151 ขบวนธรรมดาที่ 211 กรุงเทพตะพานหิน ผ่านบางซื่อ บ้านภาชี นครสวรรค์ ปลายทางตะพานหิน ไอเราก็อีกสักครั้ง ไอเราก็ไม่เคยไปจริงๆตะพานหิน แต่ก็เคยเห็นรูปถ่ายภาพถ่ายที่พี่ๆเพื่อนๆเขาลงเช่นกัน ก็เป็นสถานีที่คนชอบไปเหมือนกัน ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยและมีความสุขกับรถไฟไทย สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ